เปิดหน้าคนที่ทำให้แคนดี้เสียอาการขนาดนี้โอ้โหเขินตลอดเลยขณะการถ่าย เอ็ม วี นะฮะ และนี่ก็คือพระเอก เอ็ม วี เพลงเพียงแค่เพื่อนของเรานั่นเองนะครับบิวมารับบทเป็นพี่บอสในวันนี้ด้วย บอกเลยว่าครั้งนี้ไม่ได้ดับฝันแคนดี้แน่นอนเอามาจริงๆนะแคนดี้อยากได้คนหล่อๆมาถ่าย เอ็ม วี ด้วยใช่ไหมอ้าวรีบจัดให้ บอกเลยว่าออร่าจริงๆ ตรงปกกูไม่กล้ายืนข้างๆเลยเนี่ย คือมันขนาดนี้แล้วไม่แปลกใจเลยที่ Khunnoocandy เนี่ยจะจะยืนยิ้มจนลืมบทขนาดนี้นะ แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าคืออะไรรู้ไหมไม่ใช่แค่แคนดี้ที่เสียอาการนะ พี่บอสเองก็เสียอาการให้กับแคนดี้เหมือนกัน คือไม่รู้ว่าหน้าแคนดี้มันเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ ไม่รู้ว่าพี่บอสเขินแคนดี้หรือว่าขำแคนดี้กันแน่ แต่พอดูไปดูมาก็ชัดแล้วแหละว่าขำ คือมันขำไม่หยุดด้วยอะหลุดหลาย take เลย กว่าจะทำใจให้ถ่ายเสร็จได้นี่ใช้เวลานานมากเลยนะ ถึงจะถ่ายฉากอกหักหรือเศร้ายังไงเนี่ยแต่ว่าถ่ายเสร็จก็หลุดกันหมดเลย <laughs> และตอนนี้ เอ็ม วี เพลงเพียงแค่เพื่อนก็ปล่อยแล้วนะทุกคนไปดูเลยว่าแคนดี้เนี่ยจะสมหวังกับพี่บอสหรือว่าจะลงเอยยังไงกันแน่ใครฟังแล้วก็มาบอกกันด้วยนะจ๊ะ